วันนี้ไม่ได้เข้าสวนนะครับ อยู่บ้านก็เลยว่าจะเอาไม้กระถางเนี่ยมาทำการปรับปรุงดินใหม่ เดี๋ยวผมจะใช้แกลบที่ผมหมักใช้งานในสวนเนี่ยเอามาใช้กับกระถางต้นไม้ที่บ้าน พอดีก็ยังพอมีเหลืออยู่ เดี๋ยวผมจะใช้กับไม้ดอกที่เรียกว่าบัวดินนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าหลังจากทำแล้วเนี่ยนานไหมกว่ามันจะออกดอกไปดูกันครับ